ครับวันนี้ก็จะพาไปพบกับสามอุโมงค์ยักษ์นะครับ ซึ่งอยู่ที่เขาชุมทองนะครับอยู่ใต้รางรถไฟนะครับ ก่อนที่จะถึงอุโมงค์เขาชุมทองนะครับ ก็นวิทย์ก็เป็นคนพาไปนะครับ ก็เดินไปประมาณน่าจะอยู่ประมาณสักผมคิดว่าห้าร้อยเมตรนะครับ หลังจากเดินบนทางรถไฟแล้วเราก็ลงไปข้างทางรถไฟนะครับลงไปตามห้วยนะครับ เราจะเห็นเป็นทางน้ำไหลนะครับช่วงนี้จะไม่มีน้ำนะครับและก็นี่แหละครับ อุโมงค์ยักษ์สามอุโมงค์นะครับซึ่งเป็นสิ่ง unseen ไม่ค่อยมีใครรู้นะครับนวิทย์ก็อยากให้เรามาดูนะครับแกบอกว่าสมัยก่อนนะครับชาวบ้านก็จะใช้เป็นทางสัญจรนะครับเวลาช่วงน้ำแห้งนะครับมีมอเตอร์ไซค์ขับผ่านรถซาเล้งขับผ่านนะครับ ก็สร้างพร้อมๆกันกับอุโมงค์เขาชุมทองนะครับ สาเหตุที่การสร้างนะครับก็ดูตามหลักของภูมิศาสตร์แล้วก็เป็นทางน้ำไหลซึ่งน้ำไหลมาจากเขานะครับไหลมาตามทางของเขานะครับก็จะมาทะลุตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นบริเวณนี้ที่จะสร้างทางรถไฟได้ก็ต้องจำเป็นที่จะต้องสร้างให้น้ำผ่านนะครับ ก็เพื่อที่จะให้น้ำผ่านเวลาหน้าน้ำหลากแค่นั้นเองนะครับ ชาวบ้านจะเรียกว่าแปบสามรูนะครับเขาจะไม่เรียกเป็นอุโมงค์นะครับนวิทย์ก็บอกว่าไม่ค่อยมีใครจะรู้เรื่องเรื่องนี้นะครับผมก็คิดว่าเป็นเรื่องแปลกก็อยากจะให้แฟนคลับได้มาพบกับสิ่งสิ่งเดิมๆนะครับสิ่งแปลกๆใหม่ๆแบบนี้นะครับแปบสามรูนะครับแปบก็คือแป๊บนะฮะนั่นเป็นท่อนะครับนี่นะฮะนู่นทะลุไปนู่นเลยนะครับ ก็สนุกดีครับเดินมาตามทางน้ำนะฮะได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับธรรมชาตินะครับแบบนี้นะครับเราไปฟังเสียงของนวิทย์กันนะครับที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
หน้าน้ำนี่ตรงนี้เลยหน้าน้ำ
ก็เรียกก็เรียกว่าอะไรนะ
นี่
มาท่านตรงนี้ดิ
บ้าน เราก็มือ
เนี่ยตรงนี้ก็เรียกอะไรตรงนี้ก็เรียกอะไรครับ
เนียนบานต้นโก
ตอนตอนโก
ครับบานต้นโก
แล้วนี่อะไรอันนี้
อันนี้แปดสามลูกก็เรียก
แปบสามลู
ครับแปดสามลูก
แปบสามลูต่อแปบไปนั่นนะ
ก็ว่าแปดตอนนี้ก็ทำตรงนี้เลยก็ว่าแปด
ภาษาบ้านเรา
กับบ้านเราก็เรียกกัน
โอ้แปบสามลู
แปดสามลูก
โอ้
มันเป็นข้างรถนำ อุโมงค์
เขาโบงก็ทำปลอมๆตั้มนู้นผมว่า
อุโมงค์ สร้างความรอบไปแล้วนะ
ครับเพราะว่าก็ทำด้วยกล้วยอ่ะ
อ่า
เออตึงแล้วตรงนี้มันเป็นช่องน้ำคาดตึงเราไม่ทำอันนี้เรากล้วยทำเพื่อ
อ่าแสดงว่าตามพร้อมกับอุโมงค์
อื ม
ครับทำปลอมๆ
โน้นนะ
อุโมงค์อุโมงค์อะไรครับเนี่ย
อ่า
อ่านี่ก็อยากแปลตามรู้ทีนี้
เนี่ย
รถรถอุโมงค์อะไร
ตำรวจนะ
อุโมงค์อุโมงค์รถไฟ
อุโมงค์รถไฟ
รถไฟบอกบอก
อุโมงค์ของเขา
บอกชื่อชื่ออะไรชื่ออะไร
อ่าอุโมงค์ของเขา
อ่า
บอกเขาเลย
คนคนตัวไปก็เรียกอุโมงค์เขาชุมทองเลยแต่ผมผมเรียกแบบนั้น
อ๋
อ่
นะ
อแต่นี่ก็อยากอุโมงค์ของเขา
า
อ่าภาษา
โอ้แต่เขา
อ่าอ่าคนตอนนี้ก็อยากอุโมงค์ของเขา
ภาษาคนของที่นะ อ่าอุโมงค์ของเขา
มันอยู่ที่ในบ้านมันอยู่ในหมู่ที่แปดตำบลหลอน
ผู้ที่แวะตำบลร้อน
ครับ
อ่า
มันอยู่ในหมู่ที่แปดตำบลหลอน
อ่า
แต่ก็ต้องคอนที่นะครับ อืม อุโมงค์รถ
นี่ก็ทำให้น้ำไหล
เขา อันนี้เขามันเป็นของการนะเป็นกันหนึ่งด้านนะนะผมต้องว่ามาเปิดตันนะแต่แต่มันเป็นของการเยอะตึงเลยก็คือก็ทำอันนี้เผื่อต้องการน้ำมันมากัน
อ่า อ่า
ระบายหน้าน้ำมัน
อ่า ครับถูกง่ายถูกง่ายง่ายว่าต่ำต้านกัน
นี่ มันก็ไกลๆป้านนะแต่ว่ามันทำเป็นอุโมงค์
อ่า
เป็นอุโมงค์ที่รถรถได้ครับวิ่งผ่านไปมา
แต่ก่อนรถกระบะรถกระบะก็วิ่งเข้ามาทางนี้
เออก็ไปบอกรถรถวิ่งรถยนต์วิ่งผ่านไปมาตั้งสามวง
แต่ก่อนรถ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 ยนต์วิ่งได้แต่
สาวงเป็นรถ
เขาวิ่งอะไรก่อนนะนะ
น้อยคนมักที่จะมองเห็นไม่เห็นจุดนี้
นี่ข้ามไปเดินไปตานู้นก็เลยตานู้นก็ได้แต่ต้องเดินกลับมาตานี้แล้วพอตานู้น
ไม่ต้องข้ามเลยนะ
เพราะว่าตานู้นอีกฝั่งนึง
พี่ลิปจะพาไปดูครับ unseen ครับ unseen นะครับของเอ่อร่อนพิบูลนะครับ เป็นที่ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก นะครับโอ้โหไกด์แนะนำนี่นวิทย์นวิทย์อีกแล้วนวิทย์นะครับนวิทย์บอกอีกทีอันนี้ชื่ออะไรภาษากลาง
ภาษากลางนะครับภาษาบ้านผมก็เรียกว่าแป๊บตามรูครับ
ครับแบบสามรู
คนที่นี่ก็เรียกว่าแป๊บตามรู
อ่า ไม่ค่อยมีใครรู้จักใช่ไหมตรงนี้
ครับส่วนมากก็ได้รู้จักไอ้อุโมงค์กล้วยแต่ก็ไม่รู้จักว่าแป๊บตามรูอยู่ตรงไหน
อ่า อ่า
อุโมงค์ไฟอะไรไปตามเนี่ย
อ่ามันอยู่ระหว่างอุโมงค์กล้วยของเขา
ของเขาเลย
มันอยู่ระหว่าง สถานีโคน้อยกับสถานียาตา
อุโมงค์นี้เสือ
อ่า
อุโมงค์นี้
อุโมงค์รถไฟรถไฟ
อุโมงค์กล้วยอุโมงค์กล้วยมันคือว่าอุโมงค์บ้านของเขาอยู่ในหมู่ที่แปด
อุโมงค์ของเขาเสือ ถุงทองก็ถุงทอง
อุโมงค์ก็จุ่มต้องแล้วก็เรียกว่าท่าทาง
อ๋อ
อันนี้ภาษากลางเลยนะครับ
อุโมงค์ระว่างระว่าง
อันนี้ก็เป็นแหล่งที่ที่น่ามาดูนะครับ มาศึกษานะครับนะฮะถ้ารักธรรมชาติชอบแบบดิบๆนะครับนี่
น้อยคนนะ มาชมแล้วก็รู้จัก
นะฮะก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ โอ้โห
ลุยแม่น้ำมาด้วยก็
มันสุดยอดจริงๆลำธารไหลมานี่โอ้โหดูนะ
น้อยสำคัญ
นี่ด้านหน้าหนามลาดนะโอ้สวยนะ
ไม่
โอ้สวยนะ
นี่น้ำพุ่ง
อืม โอ้
ขึ้นใหม่ๆกัน
ก็อยากให้ นะครับคนที่ชอบท่องเที่ยวนะครับมามาเที่ยว นะครับเขา อุโมงค์นะครับ อุโมงค์เขาชุมทองแล้วก็มาที่นี่นะครับเดินมานิดเดียวเองนะครับใกล้ๆกัน
ติดต่อสื่อ
นะครับหรือมาติดต่อนาวิทย์เลยนะครับนาวิทย์ยินดีพาทัวร์ใช่ไหมครับนาวิทย์ อ่า
เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์อะไรครับ
เบอร์โทรศัพท์อะไรที่นาวิทย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกเก้าเจ็ด
หกเก้าเจ็ด
สองแปด
สองแปดหกห้านะครับผมหานาวิทย์ก่อนมาไม่ถูก ผมบอกว่าคุณมาไม่ถูกแน่คุณจะวนเหมือนผมแน่ <laughs> สามสี่ห้ารอบมาถึงบ้านนาวิทย์ก็จอดดูนาวิทย์แล้วก็ ไม่กล้าเข้าไปเพราะเห็นหมาหลายตัว
จะพาครับ ไปไปที่อุโมงค์ด้วยมาที่นี่ด้วย ไปที่อุโมงค์ไฟด้วย
ผม หน้าบ้านคุณนะจอดเลย
อุโมงค์ไฟแล้ว
ไปตั้งเกี่ยวมาเอามาไม่ง่ายแล้ว
ไปตามคนทองด้วย
กันเลยก็มาคุณดินนี่แหละก็กลับที่แล้ว
อืม
ผมไปเห็นกลางนี้ขึ้นมาเลยเนี่ย จากนี้มันมันผมไม่ไม่เลยที่เกิดที่เดียว
อ๋อ ต่างการคนมันก็จะเป็นหาที่เป็นเป็น
อันนี้
แต่ที่นั่นแหละคือเขาว่าเจ้า
โอ้
เขาว่าเจ้าเป็นยาง
หลังทีมงานนี่นะครับลุงวินัยลุงวินัยครับลุงวินัยนะครับลุงนวิทย์ครับนี่นะฮะ
อืม อ่า เบื้องหลังของเราค่ะความสำเร็จวันนี้
เบื้องหลังเบื้องหลังนะครับเบื้องหลังความสำเร็จของคลิปนี้นะครับโอ้ฟ้า
ไปที่มันมันมีอีกหน่อยข้างหลังมีจริง
นะ มามานี่นี่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับเบื้องหลังนะครับฮ่าฮ่าสุดยอดไหมล่ะ
โอเค
ให้